คิดว่า เอ้ย มันแม่นหม่องนอนของหมาตินี่ฮะ เบิ่งเอาพี่น้อง
พวกซิสเตอร์จะเรียกพลังจากเหล่าเทวาให้นำพลังมาช่วย
เขารักพี่เขา
ป้าดูมันมานอน เบิ่งมันมานอนนี่ เจ้าเบิ่งมันมานอนนี่ ผมชื่ออะไรครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย พี่ชื่ออะไรครับ
ฉันไม่อยากทิ้งเธอไว้
นะ พี่อะครับ
ร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะ
พี่
มึงจะถ่ายเก็บ
พี่ พี่ชื่ออะไรครับ นะ มันใช่ที่ที่พี่นอนไหมครับ อืม
จัดการวอเลนไทน์ให้ได้
พี่จะรักกูเยอะไปเปล่าครับ นะ เอ๊ะ หน้ายิ่งเป็นสิวเพราะแกนี่แหละ นะ รู้มันทำ เออ นะ
หญิงเติม
เนี่ยค่ะ
ใช้ตามที่บอกหรือเปล่า ตามที่บอกเป๊ะ
ยุค เชื้อโรคระบาดโรคโควิดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
อีกอย่างหนึ่ง แครี่อยากจะไป
ก็คือ
กับเราด้วย
ขังตัวเองอยู่ในบ้านอยู่กับหมูกับหมา มีหมูมีหมา แต่นี่เป็นทั้งหมูทั้งหมานะ แต่มันสิฮักเอื้อยหลายเกินไปวะนี่นะ นะ
เขาเป็นลูก
ปากกะห้อย น้ำลายกะไหล หอมแห้งเลยหอมหึ่งหึ่งอ่ะ นะ
แค่บ้านเพิ่งอาบน้ำ
เอออาบเมื่อวานนี่แต่มื้อนี้หอมหึ่งนี่ นะ
เจส ไม่รู้
นะ
ฉันให้ไปด้วย
โอ้โห พี่คะตีนพี่สากมากเลย มือพี่สากมากเลย
ฉันตามสืบแครี่งั้นเหรอ
ต้องให้พี่พิมพ์พาไปวิ่งตอน5 โมง ช่วงนี้แดดใช่ไหม
มีแดดแรง
มันแดด มันแดดแล้วทำให้เท้าแตกปะ
เป็นแวมไพร์ที่ต้องเช็ดเลือดล้วนๆดันไม่ลงรอยกับแม่ชาว
นะ ผมชื่อพี่กวยค่ะ เป็นลูกของแม่เล็ก แล้วก็ชีพนะคะ
ตอนที่มันไม่น่าดู
เป็นน้องพี่ละสีครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ย
โดนพี่ละสีตืบเช้าตืบเย็นครับ
ฉันอยาก
เพราะผมดื้อครับ
มากกว่า
ผมขี้โวยวายผมอยู่คนเดียวไม่ได้ด้วยครับใช่ไหม
กลัว
นะ มึงนี่มันเยอะจริงๆเลย
เป็นทุกอย่างของเขาสิ
ส่วนกักตัวก็จะประมาณนี้นะคะ
ฉันจะหา
ทักทาย สบาย ช่วงบ่ายๆ ผู้ใดใส่แมสช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องสิวด้วยเด้อ เนี่ยล่ะก็เป็นสิวเอ้ยเดี๋ยวเท้ามันโดนหน้าพี่มึง เออโหหัวกูดิเนี่ย เอาละหูเร็ว
จะให้ลูกให้มามันจะให้ลูกให้มา
ไอ้บ้า
แต่ก็ไม่ได้
ช่วงนี้ก็แบบ จะมีปัญหาเรื่อง
ฉันเป็นห่วงคนที่มาขวาง
เป็นสิวกันด้วย เนาะผู้ใดใส่แมสช่วงนี้ก็จะมีปัญหา ก็ช่วยได้ก็คือเปลี่ยนทุกวัน ใส่อันหนึ่งวันหนึ่งแล้วก็ทิ้ง แต่แบบเปลี่ยนอันใหม่ใส่เนาะ ก็จะช่วยได้เยอะ เพราะว่าเวลาเราใส่แมสปิดหน้าเวลาเราหายใจเราเว้า มันจะมีแบบพวกคาร์บอนพวกลมหายใจของเราสิไปเฮ็ดให้เราเป็นสิวเนี่ยหลาเป็นคนที่บ่เป็นสิวแต่ตอนนี้หลาเป็นสิว ยูฮู โอ้ทำหน้าทำตา อ้าวพี่ย่า พี่ย่ามาเข้ากล้องเร็ว
ทำความสะอาดเตรียมตัวนอน
นะคะอยู่กับหมากับแมวแมวอยู่โซฟาพุ่นนะคะ เอออันนี้หมา ตัวนี้ตัวหนึ่งไปใส่บุ ดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ขึ้นฮอดคิดถึงฮักแพงสุขสุขคน พู้นล่ะโรคหายจั่งพ้อกันใหม่เนาะ หวังว่าจะเบิดไปในไวๆนี้เราสิได้เฮ็ดการเฮ็ดงานกัน ถ้ามันบ่เซาเราก็สิตายก่อนล่ะค่ะนะคะ ขายหยังก็บ่ได้ล่ะตอนนี้ ขายหมีก็บ่มีคนเอา <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ใหม่ก็แข็งกร้าวใหม่เรโซนา Advanced Brightening Anti Stain ด้วยสารส